โอเคไหม ไม่โอเค
ตัดลงมา นิดนึง โอเค เดี๋ยวไปให้มันหงายเด้ออย่าหงายเด้อตัวดีๆแล้วลูก
โอ้ยเป็นอะไร เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหนเป็นตะมีอยู่บ่
เจ๊เป็นตามไหมจากประสบการณ์
มันบ่คือปานใดต้องปล่อยเขาจะฮู้มันขึ้นหรือบ่ขึ้น
มันขึ้นเป็นยังไงเจ๊มันขึ้นเป็นแดงๆเหรอ
มันขึ้นจะเป็นจุดแดงๆมันเหมือนมันจะเคลียร์เพชรเคลียร์เราเลยแหละมันจะแดงๆแดงๆ
เหรออ๋อ อืม เฮ้ยลูกสาว
อ๋อ
ป่วยนานคือปกติฝนจะกินให้กินยารักษาเองอะนะมาเจ็ดไม่เคยมาโรงพยาบาลหรอก
อ๋อ คิดเองไปเลยติ <laughs> เป็นไรเนาะ
เออ
ดีไหม
ดีไหมลูก
ดีไหมลูก ก็ยังชั่วเนาะ
ไม่เชื่อ
ก็ยังชั่ววันนี้ กินเพราะเป็น กินยาแก้อักเสบยังนี่
กินแล้วฝน
ฉีดยาแก้อักเสบแล้วบ่
ไม่กินอะม็อกซี่
ให้แล้วบ่เอม็อกซี่
ให้แล้ว แต่ผื่นเป็นตะย่านนะเวลามันขึ้นนะบางทีมันก็แบบขึ้นเหมือนลมพิษมันปื้นๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนูนๆแม่ก็อัดยาแก้แพ้ให้
ดูสิ